สวดมนต์ อี พี สอง วันที่ สิบเก้า เดือน สิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ต่อจาก อี พี แรกนะครับ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทระมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวปโพวินโยหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิธรรมจัตตาริปุริอายุคานิอาสปุริสปุคลาเอสัพภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริการณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโรกัสสาติ จินดามณีปิยังมะตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะ มหาราชาตัง ตวังมังโปสันตุโนทีปังกาเรเทโวสุโป เสถิกินจิเทโวเยสโกปชังทัสมิงกินเนวาทันตาปิยัง กันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิราถังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรังตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมตุเต สักกัตวาพุทธรังตนัง ธัมมรังตนังโอสถังอุตมังวรัง ปาริลาหูปัสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมตุเต สักกัตวาสังฆรังตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนายังปาหุนายังสังคเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวา สัพเพโลคาวูปสเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทระมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกายิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเววิปโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริอนุคานิอัสสปุริสปุคราเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขินโยอัญชริการณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมะตังยะสังโทสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสันตุโนทีปังกาเรเทโวสุโป เสถิกินจิเทโวเยสโกปะชังทัสมิงกินเนวาทันตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเม สิทธิราถังชนานันเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรังตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังเทว พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขาวูปสเมตุเต สักกัตวาธัมมรังตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปาลิลาหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสเมตุเต สักกัตวาสังฆรังตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปัสเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทระมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกายโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเวปะโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิธรรมจัตตาริปุริอนุคานิอาสปุริสปุคาราเอสัพภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชรีการณีโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมตังยะสังทาสังโฆนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสันตุโนทีปังกะเรเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสโกปชังทัสมิงกินเนวาทันตาปยัง กันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิราถังชนานะเยมณิจินดาปิยังจัทนัง สัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรังตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวา สัพเพทุกขาวูปสมิตุเต สักกัตวาธัมมรังตนังโอสถังอุตมังวรัง ปาริลาหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมตุเต สักกัตวาสังฆรังตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสเมตุเต ชนา ชยาสนากตาพุทธาเชวามารัง สวาหนังจุ จตุสัญจาสพัง ระสังเย วิวิปิวิปิวิงสงนารสภา ตัณหากราทโยพุทธพุทธา อัฏฐวีสตินายกาสัพเพปวปฏิทิตา มหังมัต ถะเกเต มุนิสราสีเสปฏิทิโตมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิปฏิทิโตมหังอุเร สัพพะคุณารกโร หัตถเยเมอนุรุทโธ สีสารีปุตโตจัทกิเน โกทโยปิธิคาคัสมิง โมคราโนจะวามเกทักกิเนเสวเนมหัง อาสุงอนันทราหุโลกัสสโปจะมหามาโนอุภาสุง วามะ โสตะเก เกสโต ปิติ ภาคัสมิงสุริโยวะ ปะถังกะโร นิสนนิสินโนสิริสัมปันโนโส ภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตต วาทโกโสมหัง วะทาเนจิตนิจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโรจะอุปารีนันทเสวรี เถราปัจจะอิเมชตา นราเตติ ละกามมะ สี สีเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชราเตชลันตาสีละเต สีละเตเชนะอัง คะเมคะ อัง คะมังเคสุ สันติตา รัตนังปุระโต อาสิทักขิเนเมตตาสุตกัง ทะคันทะชังคังปัชชโต อาสิวาเมคุ อังคุลิมาละกัง ขันธโม ละปะนิตัญจะ อาพนาอาภอายนาพิยะ สุตกัง อากาเสชะทะนัง อาสิเสสาปการสันติตา ชินานานาวะละสังยุตตา สตตปการะ ลังกตา วาต ปิตาทสัญชาตา พาหิรัต นาตุปทวา อเสสาวินิยังยันตุอนันตชินะ เตชิสา วสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชรมัต นันหิ วิหารันตังมหิตะเล สัทธาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสภา อิเจ อิเจวะมันโตสุขโตสุลโกชินานุภาเวนะชิตาปัต ทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสังธัมมานุภาวะปะ ลิโตจารามิชินะปัญชเลติ พาหุงสหัสรปินิปิสสานุพันตังสีเลขรังอุทิตโคราชเสนมารังธาราธิริน ธานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเลกัมพิยุ นิตสัมภรันติงโครัมปนา ละวะกัมมะขะ มะถังทายันขัง ขันตีสุทันตวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิลิงคชวรัง อติมัตตภูตังทาวังคิ จักกมัสสานีวะสุทารุณันตังเมตังพุเสกวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุจิขาดคมติหัตถะ สุทารุณันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาวรันตัง อินทรีพิ สังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ รัตวานากัตถมุง ทะรังอิวัง คัมพินิยา จิตยายะจิตจายะทุกถาวจนัง ชนกายมันเน สันเตนะโสมวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมะนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชาริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิวุธังมหิทัง ปุเตนะเถระภูคเชนะธมาปยันโต อินทูปเทสวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขหัต ทิฏฐิ ภูชเคนะ สุทะ สุทันทหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิ ทิภกาพิธานัง ญาณเค ยายา ญาณาคเทนวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธ ชยมังคระอัฏฐคายโยวาจโนทินัทิเนเสระเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิ จุปัทถวานิโมขังสุขังอธิขมเนยะ นโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพ สัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพเพสัพพาปัตโต สัมโมทิมุตตมังเอเตนะสักวัชเชนะโหตุเต ชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเรสกัจยานังนันทิวัตโน เอวังตวังชิวิชโยโหอิชยสุชยมังคลัง อปชา สิตะ ปัง สติปังรังเกสีเสปะทะเอปะทะวิโปคะเร อภิเสเกสัมภพุทธานังอาคาปโตปโมคติสุนัขตังสุมังคลังสุภปตังสุหุทิตังสุขโนสุหุโตจะ สุยิถังพรหมจาริสุปทักกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักกินังปทักกินัง มโนกัมมังปฏิคิเตปทักกินาปทักกินานิกัตตวาลกัตเถปทักกิเน ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหาร วาสินีถูเลคะเลโพธิคะเลตหิตหิตาธัมมทา เนนะภวันเตปูชิตาโสถิงกโรเตทะ วิหารมัทะเล เถราจมนานวกาจะภิกขโวเสลามิกาธานิปติอุปาสกา ยาคามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัมปันนาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุชชา เยปิจะอัน ทะสัมภวา สีเสทชาตาอาภโวปะ ปาติกานิยา นิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโรตุสังขยัง ถาถาตุจิตลัง สัตตังธัมโมธัมมทารังจะ ปุคลา สังโฆโหนตุ สมโควะอัฏฐาอัฏฐายะ จังหิตายะจะ อัมเหระขันตุส สัพ สัทธัมโมสัพเพปิ ธัมมจาริโน วุติงสัมปปุเนยามะ ธัมเมอะริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุ สัพ เพปิปานิโน พุทธสาสเน สัมมาทารังปวัชชันโตกาเลเทโวปวัสสันตุ วุ ติภาวายะสันตานัง สมิทัง เนนตุ เมนทะเนงมาตาปิตา จะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธัม ธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปตตาจะนิทุกขา ภักขพยปตตาจะนิพยา โสกปตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปา นิโน เอตวาเอตวตาจะ อัมเหหิสัมพันตังปุยะ สัมปทัง สัมพีเทวา นุโมทันตุสัมภะ สัพพสัมปติตา สิทธิยา ทานัง ทัทันตุ สัท สัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะ ยังพรังอรหันตานันจะ เตเชนะรักขันธัมพันธามิ สัพพโสโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งความเพียรอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยาย บทสวดมนต์พระสูตรพระปิมและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทงเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด จนตลอดวัตถุมงคลที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริ่มจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ